ค่ะเพื่อนๆช่องโมนานะคะ วันนี้ก็มาทำขนมครกอีกตามเคยนะคะ โมนาก็ รับออเดอร์มาเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวอีก2เตาก็จะเสร็จแล้วโมนาก็จะออกไปนะคะ นี่ค่ะก็ทำใส่กล่องเสร็จแล้วนะคะ ใส่ตะกร้านะคะ เสร็จแล้วก็จะออกไปนะคะ นี่ อันนี้ก็จะสุกแล้วเนาะอันนี้เป็นไส้ข้าวโพดกับผักนะคะอันนี้เป็นเผือกนะคะ เผือกกับ ผักนะคะเพื่อนนี่ค่ะ เดี๋ยวโมนาก็จะแคะแล้วก็จะออกไปนะคะ เดี๋ยวจะมาแคะให้มันเพื่อนดูเนาะ สักเตาหนึ่งนะคะเพื่อนวันนี้ โมนาก็ทำได้สูตรใหม่มานะคะ เดี๋ยวจะไปส่งลูกค้าแล้วนะคะ ลูกค้ารอนานแล้วตั้งแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้โมนาว่าจะไม่ทำนะคะเพื่อน นี่นึกได้นึกดีแดดมันออกนะคะนี่ค่ะ นี่เนาะ เดี๋ยวจะไปกับลูกสาวนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะแคะก่อนนะคะ เดี๋ยวจะ ได้ออกไปนะคะ เดี๋ยวเขาตัดก่อน จริงๆมันจะเป็นแบบยกถาดนะคะ แต่ว่า โมนายกแล้วมันจะหลุดเนาะ เขาตักเอาดีกว่า <laughs> เนี่ย เดี๋ยวจะไหม้ก่อน ก็นึกว่าจะไม่ได้ขายนะวันนี้เนาะพอทำไปก็เลยมีคนสั่งนะคะ <laughs> ติกะติกะอยู่เลยเนาะ ทำยังไม่ถนัดนะคะเพื่อนๆ เนี่ยยกเป็นอย่างนี้เลยนะ เพราะว่ามันต้องยกเป็นถาดถาดไปเลยนะคะ แล้วเราไม่ยก มันก็จะไม่ทัน เดี๋ยวไหม้ก็จะไม่สวยนะคะ ไม่ไหม้หรอก เดี๋ยว เพื่อนอันนี้ก็จะเป็น ไส้เผือกนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ ไส้เผือกเนาะ โมนาก็จะใช้กรรไกรตัดนะคะ แล้วก็แคะ ทำตั้งแต่เช้าค่ะ ก็ทำคนเดียวเนาะ <laughs> ทำคนเดียวก็ทั้งรับ ออเดอร์ทั้งตอบแชททั้งอะไรต่อมีอะไร <laughs> คนเดียว วุ่นวาย <laughs> ก็เลยมัน ทำคนเดียวเนาะมันก็เลยยากหน่อยนะคะ ถ้าทำสองคนก็คงจะดีเนาะวิ่งไปส่งด้วยเนาะป่านนี้ก็ลูกค้าก็รอแล้ว <laughs> รอเล่านะคะ ไม่ไปส่งสักทีเพราะว่าโมนาจะเอาให้เสร็จกิโลนึงเลยนะคะ ถึงจะออกไปนะคะ เนี่ยร้อนๆเลยนะคะ อันนั้นไฟโมนาไหม้แล้ว <laughs> ไหม้ทะลุ ค่ะนี่ค่ะ มันยกไม่ได้ค่ะ เพื่อนๆโมนาทำ ขนมครกโมนามันอ่อนนะคะ มันไม่กรอบ มันอ่อนมากนะคะ โมนาทำไม่ชอบขนมครก ที่มันแข็งนะมันเย็นไปแล้วมันแข็งนะโมนาจะชอบขนมครกที่มันเย็นไปแล้วมันอ่อนนะคะ โมนาก็เลยผสมแป้งอ่อน แล้วทีนี้พอเราจะยกเป็นถาดนะมันยกไม่ได้นะคะ เนี่ยมันก็จะยกได้แค่นิดๆหน่อยๆ ถ้าจะให้ยกถาดใหญ่เลยมันยกไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูใส่แพ็คกล่องกันเนาะ ค่ะเดี๋ยวจะเทให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ เดี๋ยวแป้งอยู่เตาหนึ่งเนาะโมนาจะเทให้เพื่อนๆดูนะคะ แป้งหมดพอดีเลยนะคะเพื่อนเดี๋ยวเตาหนึ่งพอดีเนาะ ก็เขย่าแบบนี้นะคะ เขย่าแล้วเราก็ใส่น้ำกะทินะคะ อันนี้เป็นกะทิ ใส่ลงไปเลยเนาะ ก็เสร็จนี้ก็โมนาก็จะออกใส่กล่องแล้วออกไปเลยนะคะ เพราะลูกค้ารอนานแล้ว โทรตามเลยค่ะ <laughs> นะคะ ก็จะเหลือไส้อยู่สองอย่างเนาะมีผักกับข้าวโพด หมดพอดีค่ะไส้โมนา วันนี้ทำได้พอดีเลยนะคะ เนี่ย นี่เป็นข้าวโพดเนาะ ใส่ไปเยอะๆ หมดแป้งพอดีนะคะเพื่อน ใส่ไปเลย ใครได้ก็ <laughs> ไม่หมดเนาะ เยอะไป เพื่อน เดี๋ยวมาดูกันนะคะโมนาค่ะเพื่อนๆโมนาก็จะมาแพ็คใส่กล่องนะคะ นี่ก็เราจะมาประกบกันนะคะ อันนี้เป็นหน้า เผือกกับหน้าข้าวโพดนะคะโมนาจะประกบเป็นไส้รวมนะคะ ประกบแบบนี้นะคะ ประกบเป็นไส้รวมนะคะ ประกบไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราก็จะ เนี่ยค่ะประกบไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นเผือกนะคะ ขนมครกโมนาจะอ่อนมากนิ่มมาก เย็นไปนี่ละลายในปากเลยนะคะ ละลายในปากแต่ไม่ละลายในมือนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นคู่หนึ่งเนาะ โมนาก็จะประกบแบบนี้นะคะ เป็นไส้รวมเนาะ เตาโมนาไหม้ <laughs> ควันกระโมงโฉงเฉง นี่ค่ะ จะประกบแบบนี้ไปเลยนะคะ ประกบไว้ ผักก็คู่กับข้าวโพดนะคะนี่ ประกบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่กล่องกันนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าโทรตามแล้วนะคะ เมื่อไรจะได้กินนะคะ โมนาทำไม่ทันลูกค้าเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะใส่กล่องแล้วเนาะ นี่ค่ะ กล่องโมนาก็จะใช้กล่องโฟมนะคะ กล่องโฟมแบบนี้เนาะ แล้วก็ใช้ถุง ยางนะคะ วางไปอย่างนี้ก่อนนะคะ โมนาก็จะใส่5คู่นะคะ5คู่กับอีก ข้างหนึ่งนะคะ20 บาทนะคะนี่4คู่5คู่แล้วก็อีกข้างหนึ่งอย่างนี้นะคะ ข้างหนึ่งอย่างนี้นะคะ คือ20 บาทนะคะเพื่อนนี่ค่ะ นี่ค่ะ20 บาทเนาะ แล้วก็จะมัดยางแบบนี้นะคะ มัดยางแบบนี้ไม่ให้มันเด้ง คือ เตียงโมนามันเป็นไม้อะ <laughs> แต่เวลาเสร็จเราก็รดน้ำนะคะมันไหม้อย่างนี้ตอนแรกโมนาก็ตื่นนะคะ ก็เลยมันชินแล้วค่ะ มันไม่เป็นไรหรอก มันก็ไหม้แต่กระดานนะคะ นี่ค่ะ1 2 3 4 5แบบนี้นะคะ แล้วก็ อีกคู่หนึ่งแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้โมนาจะขายได้กี่บาทนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาลูกสาว ไปเป็นผู้ช่วยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้โมนาก็ขายเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เนาะก็ โมนาทำสายนะคะ จน3 โมงกว่าโมนาถึงได้เตรียมของเตรียมอะไรนะคะ ก็เลยไปส่งจนเย็นเลยนะคะ เกือบ4 โมงนะคะ ถึงจะเสร็จเนาะแต่ลูกค้าก็รอเอาจนได้นะคะเพื่อนเนาะวันนี้ก็นี่ค่ะสำหรับรายออเดอร์วันนี้เนาะที่ขายได้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ได้ทั้งหมด560 บาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะเนาะก็กินด้วยอะไรด้วยละค่ะทั้งขายทั้งกินเนาะแล้วก็ มันเดินทางไกลนะคะ มันก็เลยค่ำหน่อยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขายได้แค่นี้นะคะเพื่อนเนาะสำหรับวันนี้นะคะจะเอามาให้เพื่อนดูนะคะ เดี๋ยววันหลังจะขายได้เท่าไหร่ก็เดี๋ยวเอามาให้ดูใหม่นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ วันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ